เนื่องในเทศกาลฮาโลวีนในเดือน สิบ แบบนี้นะครับ ผมก็เลยถือโอกาสที่จะจัด top สิบ หนังสยองขวัญในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ถามว่าปีนี้เนี่ยผมดูหนังสยองขวัญมากี่เรื่องนะครับ ผมก็บอกเลยว่าอยู่ระดับ สี่สิบ กว่าเรื่อง และวันนี้เนี่ยเราจะมาจัด top สิบ สิบ อันดับที่ผมชอบมากที่สุด แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่า สิบ อันดับนี้ไม่ใช่หนังสยองขวัญที่สุด แต่เป็นหนังที่ผมชอบนะ บางเรื่องอาจจะสยองขวัญน้อยหน่อย แต่มันมีบางอย่างที่พิเศษที่ผมชอบมากกว่าสยองขวัญ แล้วเดี๋ยววันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ เราจะมีไลฟ์ที่จะมาจัด tier list เลยครับ หนังสยองขวัญที่เน้นความสยองในปีนี้เนี่ย เรื่องไหนสยองมาก เรื่องไหนสยองน้อย เดี๋ยวเรามาจัดกันในวันที่ สามสิบเอ็ด วันฮาโลวีนกันตรงๆ อันนี้เป็นความชอบ เป็นหนังที่ดี เป็นหนังที่เรารัก ไม่ได้จัดความสยองขวัญ เพียงแต่ว่าหมวดหรือจอนราของย่องของมันเนี่ยคือหนังสยองขวัญเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ ขอเริ่มจากหนังที่แบบเราประทับใจนะ เราอยากพูดถึงนะ แม้ว่ามันจะไม่ติด top สิบ ก็ตาม และอยากให้คุณไปดูนะ Attack สิบสาม วิญญาณเลขที่ สิบสาม แม่ซื้อนะครับ Good Boy เป็นหนังผีมุมมองหมา Hard Eye เป็นหนังล้อเลียนหนังรักปนสยองขวัญ แล้วก็ The Black Phone The Black Phone เนี่ยยังมีอยู่ในโรง Good Boy ยังมีอยู่ในโรง ส่วนอีก สาม เรื่องเนี่ย Attack สิบสาม วิญญาณเลขที่ สิบสาม มีอยู่ใน Netflix แม่ซื้อมีอยู่ใน Prime Video นะครับ แล้วก็ Hard Eye มีอยู่ใน เอช บี โอ Max นะครับ เพราะฉะนั้น ห้า เรื่องนี้ถ้าดูสนุกสนุกขำๆชิลๆเป็นโตหนังสยองขวัญ แนะนำให้ดู ห้า เรื่องนี้นะครับ อ่ะ มาเข้า top สิบ กันดีกว่านะครับ อันดับ สิบ ของเราได้แก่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  Bring Her Back นะครับ นี่คือผลงานใหม่ของผู้กำกับ Talk to Me นะ แต่ว่ามาในทิศทางที่แตกต่างเนาะ มันจะมีลักษณะของการเป็นหนังดราม่าที่พูดถึงการสูญเสียมากยิ่งขึ้นนะครับ หนังโดดเด่นด้วยการแสดงของ Sally Hawkins นะ รับบทคุณแม่ที่สิ้นหวังนะ ที่อยากจะนำตัวลูกสาวที่ตายแล้วกลับมา แล้วก็พร้อมจะทำทุกอย่างพิธีกรรมสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ลูกกลับมาให้ได้นะครับ ในแง่ของความสยองขวัญหนังเรื่องนี้อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับ Talk to Me ที่มีผีมีวิญญาณมีปีศาจต่างๆมากมาย แต่พอเวลาที่มันสยองขวัญนะอีเด็กคนนี้ในเรื่องที่เหมือนจะโดนปีศาจสิงอยู่ตลอดเวลา มันทำอะไรแปลกพิสดารตลอดเวลา หนึ่งในความพิสดารของมันคือการกินครับ และการกินของมัน มันกินทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ว่าร่างกายมันจะชิบหายวายป่วงก็ตาม มันทำให้เกิดภาพที่เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าติดตาและชวนขนลุกมากที่สุดของปีนะฮะ เขาเรียกว่าสยองขวัญไม่ได้เยอะ แต่ซัดทีนี่คือเอาตายเลยทีเดียว อันดับ เก้า ครับ คือเรื่อง Not เฟอราตูนะฮะนี่คือหนังที่ผมคิดว่าไม่เคยมีใครคิดว่าจะมีใครกล้าหาญจะรีเมคมันนะครับนี่คือหนังสยองขวัญคลาสสิกตลอดกาลมาตั้งแต่ยุคสมัยหนังขาวดำหนังเงียบและถือเป็นหนังแวมไพร์ที่เขาเรียกว่าเป็นที่นับหน้าถือตามากที่สุดเป็นหนังที่สร้างความสยองขวัญในยุคนั้นได้มากที่สุดเทคนิคแพรวๆมากที่สุดเป็นหนังขึ้นหิ้งที่แบบไม่ควรมีใครกล้าแตะประมาณว่าไซโคอ่ะคุณสามารถจะกล้ารีเมคไซโคไหมล่ะแต่พี่โรเบิร์ตเอ็กเกอร์เนี่ยผู้กำกับจาก The Witch เนี่ยแกกล้าครับและแกก็ทำได้อย่างจริงๆนะฮะด้วยด้วยเขาเรียกว่าด้วยสิ่งที่แกแข็งแรงที่สุดคือแกมาสายงานสร้างเพราะฉะนั้นแกก็เลยจะสร้างโลกใน Nosferatu เวอร์ชันรีเมคของแกเนี่ยให้มีความเป็นหนังโกธิกที่ขาวดำสวยงามทุกสิ่งทุกอย่างดูแบบว่าอัศจรรย์ใจตลอดเวลาในขณะเดียวกันแล้วก็มอบความสยดสยองได้อย่างถึงใจและการแสดงของลิลี่โรสเดปนะครับเป็นผู้หญิงที่ไอ้เจ้านอตเฟอราตูเนี่ยต้องการตัวเนี่ยก็ทั้งบิดเบี้ยว เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักสิ้นหวังที่คุณลิลี่โรสสามารถทำได้อย่างมหัศจรรย์จริงๆนะครับแล้วก็หนังก็ไม่ลืมจะใส่อารมณ์ขันเล็กๆน้อยๆเพื่อให้หนังมันดูได้อย่างสนุกไม่เครียดจนเกินไปนะฮะกับการต่อสู้กับผีร้ายตนนี้อันดับแปดของเรานะครับคือผีใช้ได้ค่ะหนังไทยเพียงเรื่องเดียวในลิสต์นี้นะครับว่าด้วยผีที่กลับมาสิงเครื่องดูดฝุ่นเพื่อกลับมาเจอคนที่เธอรักอีกครั้งแม้ว่าจะโดนต่อต้านโดยครอบครัวของเขาก็ตามนะครับครึ่งแรกเนี่ยเหมือนจะเป็นหนังตลกล้อเลียนตลกหน้าตายแอบมีกลิ่นอายของความเป็นเวสแอนเดอร์สันด้วยความเหนือจริงของเรื่องราวอ่ะติ้งที่นิ่งเฉยอ่ะมันมีกลิ่นอายของความเป็นเวสแอนเดอร์สันมากๆนะครับก่อนที่ครึ่งหลังของเรื่องเนี่ยจะกลายเป็นหนังวิพากษ์วิจารณ์การเมืองอย่างตรงไปตรงมาครับเขาเรียกว่าเตะผ่าหมากกันเลยอ่ะตอนดูก็คือช็อกกันสุดๆว่าโหที่เอาเรื่องการเมืองมาแผ่มาพูดมาแสดงให้เราเห็นแบบจริงจังตรงไปตรงมาแบบนี้เลยเหรอและพร้อมกับถึงตอนจบที่พูดได้ว่าสะใจที่สุดเรื่องหนึ่งที่ได้ดูมาในปีนี้เลยและยิ่งถ้าคุณเป็นคนไทยที่เข้าใจในสิ่งที่เขาอยากจะเล่าคุณจะยิ่งสะใจกับสิ่งที่ผีใช้ได้ค่ะมอบให้นะครับอันดับเจ็ดครับ Together หนังว่าด้วยคู่รักที่ร่างกายค่อยๆมาติดกันค่อยๆผสานกันอย่างที่พวกเขาไม่ได้ต้องการเมื่อย้ายไปอยู่ในบ้านหลังใหม่ในเมืองใหม่นะครับหนังเนี่ยทั้งเรื่องใช้เวลาสำรวจปัญหาของคู่รักที่คบกันมาอย่างยาวนานเมื่อความรักเริ่มหดหายอยู่ด้วยกันด้วยความรู้สึกผูกพันปัญหาบางอย่างในชีวิตทางอาชีพการงานเริ่มก่อเกิดขึ้นความต้องการในชีวิตที่แตกต่างกันมันมีทั้งความรักและความเกลียดที่ต้องประสานต้องพูดจาต้องแก้ไข ในขณะเดียวกันแล้วก็เจอสิ่งนี้ที่เหนือธรรมชาติเมื่อร่างกายของพวกเขาเนี่ยค่อยๆดึงดูดแล้วก็ผสานเข้าหากันนะครับ หนังมีงานภาพที่พูดได้ว่าสยดสยองการเห็นร่างกายค่อยมาชนเดียวกันเวลาเห็นร่างกายของมนุษย์ที่ไม่สามารถควบคุมได้และกำลังโดนดึงดูดเข้าหากันเนี่ยมันไม่ใช่ภาพที่งดงามแต่เป็นภาพที่สะอิดสะเอียนนะครับมันเลยทั้งน่ากลัวและขำนะครับรวมถึงเลือดและเนื้อที่เราได้เห็นเมื่อเขาพยายามจะตัดแบ่งร่างกายที่ติดกันนั้นก็เป็นอะไรที่ไม่ได้เห็นกันได้บ่อยนักแม้ในเชิงของหนังสยองขวัญก็ตามนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยพิเศษมากๆนะครับอันดับหกครับผลงานของสตีเฟนคิงครับ The Long Walk เอาจริงๆแล้วมันไม่ได้เชิงเป็นหนังสยองขวัญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะครับมันเป็นหนังที่ว่าด้วยการแข่งขันการเดินไกลครับใครเดินช้ากว่าที่กำหนดก็จะโดนทหารยิงนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เล่าเรื่องราวการห้ำหั่นของหนังเกมทั่วไปหรือซีรีส์เกมที่เราเห็นว่าโอ้ฉันต้องฆ่าแกอีกคนแต่ว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าของชีวิตคนครับความสยองขวัญในเรื่องถูกใช้ไปเป็นสิ่งที่เจ็บปวดและทรมานเรารู้จักตัวละครที่เดินขึ้นเราเห็นความเป็นมนุษย์แม้แต่ในตัวละครที่ชั่วร้ายที่สุดเราก็มองเห็นความเป็นมนุษย์ในในตัวเขาทำให้ทุกๆความกายที่เกิดขึ้นมันคือสิ่งที่สะเทือนใจและรู้สึกว่าคนพวกนี้ไม่ต้องตายมันคือหนังที่ทำให้เราตั้งคำถามว่าเวลาที่เราเห็นอะไรบางอย่างที่มันแย่ในสังคมเราอย่าได้เอานิ้วไปชี้คนที่อยู่รอบตัวแต่จงชี้ขึ้นไปข้างบนเพื่อมองเห็นว่าคนที่ควบคุมกฎต่างหากล่ะคือตัวร้ายที่แท้จริงที่เราต้องช่วยกันกำจัดและต่อสู้ไม่ใช่เพื่อนที่ยืนอยู่ข้างๆครับและอันดับห้าของเราก็คือคือคือ Final Destination Bloodline นะครับทำมาหลายภาคก็จริงนะแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่มีหนังสักภาคของแฟรนไชส์นี้ที่เข้าข้อและเข้าใจว่าตัวมันคืออะไรครับจนมาถึงภาค Bloodline เนี่ยที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยในที่สุดคุณก็เจอคนที่มัน get คุณสักทีว่าคุณจะเล่า Final Destination เล่าเรื่องราวของคนที่เผชิญอุบัติเหตุสยองขวัญแบบนี้ได้ยังไงมันไม่ได้เป็นหนังที่โชว์ความตายอันสยดสยองเท่านั้นแต่มันต้องเล่าให้เห็นว่าการพยายามเอาชนะความตายนี้การเดินไปหากฎการพยายามจะเอาชนะกฎให้ได้การอธิบายกฎมันทำให้คนดูลุ้นมากยิ่งขึ้นอีกด้วยไม่ใช่แค่แบบว่าดูคนตายไปได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นนี่คือผู้กำกับที่เข้าใจนะครับหนังก็มีจุดที่ชวนลุ้นจุดที่คาดเดาไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันแล้วก็มีแก่นมีเมสเสจที่จะบอกกับคนดูด้วยเพราะฉะนั้นมันเป็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดดของแฟรนไชส์ Final Destination ที่มอบทุกสิ่งทุกอย่างที่แฟรนไชส์นี้ไม่เคยให้ข้อเสียของมันอย่างเดียวเลยคือในภาคหน้า ผู้กำกับที่กำกับภาค Bloodlines ไม่ได้กลับมากำกับนะครับ แต่ว่ามีการเปลี่ยนผู้กำกับใหม่ ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนใหม่จะ get เรื่องนี้เท่ากับคนภาคนี้หรือเปล่า อันดับสี่ครับ Weapon ครับ ผลงานเรื่องใหม่ของผู้กำกับ Barbarian นะครับ แม้ว่าจังหวะการเล่าเรื่องหลายต่อหลายอย่างเนี่ยมันก็จะคล้ายๆเดิมนะครับ แต่ด้วยตัวละครที่เยอะมากขึ้น เรื่องราวที่ซับซ้อนมากขึ้นเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ที่ทำให้เขาสามารถโชว์ skill การเล่าเรื่องแบบหนังสยองขวัญของเขาได้มากยิ่งขึ้นนะครับ จนสามารถสร้างฉากมหัศจรรย์อย่างฉากที่นางเอกนอนอยู่ในรถ แล้วมีคนเดินขึ้นมาบนรถเนี่ยมันโอ้โหผมจำบรรยากาศรอบสื่อเลยว่าคนร้องกันลั่นโรงอ่ะมันมหัศจรรย์มากจริงๆนะครับ ก็เลยไม่แปลกใจว่าพี่ผู้กำกับคนนี้เนี่ยจะได้ไปกำกับ Resident Evil Version Remake นะครับ อันดับสามได้แก่บ้านผี อีหยังวะครับ หนังญี่ปุ่นกับผมเนี่ยพูดตรงๆนะ ไม่เข้ากันมันรู้สึกว่าโอ้โหไม่คลิกกันเลยว่ะมันไม่เคยไปกันได้ แต่บ้านผีอีหยังวะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างครับ นี่คือหนังญี่ปุ่นที่โหดแบบสุดๆนะครับ มันเล่าเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวนี้ครับที่ย้ายไปอยู่ในบ้านหลังนึงและโดนผีหลอกวิญญาณหลอนแต่อีผีบ้านนี้เนี่ยมันไม่ได้หลอกเฉยๆครับมันฆ่าด้วย แล้วการที่เขานำเสนอฉากความตายของแต่ละคนมันสยดสยองมากๆ เขาใช้ทั้งความมืด เขาใช้ทั้ง architect เขาใช้ทั้งการวางกล้อง การ pan กล้อง การกระโดดกล้อง คือเขาใช้เทคนิคทุกอย่างที่ไม่ได้มีแต่การ jump scare ในการสร้างความโหดและความสยองขวัญ สร้างความสิ้นหวังให้กับตัวละคร แต่เชื่อไหมครับ นี่คือหนังที่มอบความหวังให้อยู่เหมือนกัน แม้ว่าในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด ในช่วงเวลาที่เราคาดหวังว่าหนังจะเป็นยังไงต่อวะ หนังกลับมอบความหวังและการสู้กลับครับ นี่คือหนังที่สู้ผีกลับได้และสู้อย่างประหลาด สู้อย่างอีหยังวะแบบที่สุดนะครับ ถ้าประเทศไทยมีแฟรนไชส์ธี่หยดที่เป็นแบบหนังต่อยผี ญี่ปุ่นก็มีบ้านผีอย่างวะนี่แหละครับ ที่เราดูแล้วเราสะใจเมื่อได้ต่อกรกับผีได้ในที่สุด สะใจมากๆกับบ้านผีอย่างวะ แบบแม้แต่ตัวเองเดินออกจากโรงมารู้สึกว่าเชี่ย กูชอบมันขนาดนี้ได้ยังไงวะเนี่ย และอันดับสองก็คือ twenty-eight years later ครับ จากแฟรนไชส์วิ่งหนีซอมบี้ ซอมบี้วิ่งเร็วอยู่ในอังกฤษ คือภาคนี้มันก็ยังหนีแหละครับ เพียงแต่ว่ามันมีบรรยากาศและการเล่าเรื่องที่มันแตกต่างไป มันมีแก่นมากยิ่งขึ้นนะครับ มันเป็นเรื่องราวของการที่เด็กคนหนึ่งที่อยู่ในประเทศอังกฤษที่มีซอมบี้เนี่ยแหละ ต้องออกมาไล่ล่าซอมบี้ ต้องออกมาพ่อพาเขาออกมาไล่ล่าซอมบี้มาเรียนรู้จักโลกก่อนที่หนังจะไปไกลได้มากกว่านั้น มันมีซอมบี้ มันมีเรื่องราวของโลก มันมีจังหวะวิธีการเล่าและมุมกล้องที่แตกต่างและไม่เหมือนใคร เป็นการพัฒนาในแง่ของการเป็นหนังซอมบี้ แต่ก็ยังมีการพูดถึงดราม่าอย่างเช่น การเผชิญหน้ากับความตาย การยอมรับความตาย และในขณะเดียวกันแล้วก็เป็นหนังที่วิพากษ์สังคมอังกฤษที่กำลังเดินหน้าไปสู่สังคมอนุรักษ์นิยมและเกลียดชังผู้อพยพมากขึ้นเรื่อยๆ มันทำหน้าที่ในการเป็นหนังสยองขวัญ เป็นหนังดราม่า และวิพากษ์สังคมในเวลาเดียวกัน เพราะฉะนั้น twenty-eight Years Later คือหนังที่ควรจะได้ดูในโรงภาพยนตร์มากๆนะครับ เสียดายหลายๆคนอาจจะพลาดกันไปเนาะ และอันดับหนึ่งครับ แท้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 ได้แก่ Sinners ครับ หนังแวมไพร์ที่ดูหน้าหนังรู้สึกว้าวหนังแวมไพร์แล้วเหรอ มันไม่เห็นมีอะไรเลย แต่พอได้ดูจริงนี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดของปีนะครับ เพราะมันเล่าเรื่องของประวัติศาสตร์ในช่วงเวลาของจิมโคร ในช่วงเวลาของการแบ่งแยก เล่าเรื่องราวของความเจ็บปวดในฐานะคนดำผ่านดนตรีบลูนะครับ และมีฉากกลางเรื่องฉากเล่นดนตรีที่ผมพูดได้ว่าเป็นฉากมหัศจรรย์ที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ในเชิงของหนังสยองขวัญในการพูดถึงหนังเกี่ยวกับคนดำ ผมคิดว่าฉากนั้นคือสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดเท่าที่จะสร้างขึ้นมาได้แล้วครับ และในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับแวมไพร์ การสรรสร้างแวมไพร์ ปมประเด็นของการต่อสู้ของสีผิว ประเด็นในของวัฒนธรรม การต่อสู้ในประเด็นของดนตรีที่หนังพูด มัน มันแทบจะเรียกได้ว่าหาข้อด้อยในเรื่องไม่ได้มัน perfect ไปซะทุกอย่างครับ ไรอัน คูเกอร์พิสูจน์ตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าครับ ว่าเขาคือผู้กำกับอเมริกันที่สำคัญที่สุดในยุคนี้แล้วจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้น Sinner คือหนังอันดับหนึ่งในหมวดหนังสยองขวัญในปีนี้ของผมนะ week หน้าวันที่ สามสิบเอ็ด เราจะมีไลฟ์เดี๋ยวไลฟ์นั้นเนี่ยเรามาคุยในแง่ของความสยองขวัญเต็มๆเลยเราจะจัด tier list หนังสยองขวัญทุกเรื่องที่เราได้ดูมาว่าเรื่องไหนสยองมาก เรื่องไหนสยองน้อยนะครับ ตีลังกาดูหนังนะครับ ยังคงเป็น partnership อยู่กับทาง Shopee นะครับ แอปพลิเคชันซื้อสินค้าออนไลน์นะฮะวันนี้เราจะนำเสนอหมวก beanie นี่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 แบบนี้เลยนะครับ เป็นสิ่งที่ผมใส่มาเป็นแฟชั่นมาอย่างเนิ่นนานนะครับ เพื่อที่ว่าเราอยากจะได้ผัวของเราเนี่ยมีสีสันต่างๆ ที่บางทีเราอาจจะเข้าหรือไม่เข้ากับเสื้อผ้าที่เราใส่นะฮะอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสีเดียวกันเลยนะครับ แต่ถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศให้มันสีมาตัดกันหน่อยคุณก็ใส่สีม่วงเข้าไปครับปึ้มนะ feeling แตกต่างกันอย่างสมบูรณ์นะฮะ แล้วก็อีกที่สำคัญเลยคือมันใส่เป็นแฟชั่นได้ตรงที่ว่ามันไม่ได้มียื่นข้างมาข้างหน้าอย่างเงี้ยมาเป็นเงาบังหน้าเวลาถ่ายรูปเลิบอะไรก็ดูดีดูมีมิติโดยเฉพาะที่มีสีสันต่างๆเนี่ยมีมิติมาก ผมจะเล่าให้ฟังผมเคยไปทริปทริปหนึ่งที่หัวหินไปโรงแรมเดอะสแตนดาร์ด พอผมใส่ beanie สีม่วงไปกับเสื้อเชิ้ตข้างนอกผมสีม่วงไปเต้นริมทะเล ในงานนั้นเขาถ่ายรูปผมไปลงเว็บไซต์ลง Facebook The Standard เลย แล้วคนเลือกผมเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะ เป็นแบบคนที่ฝรั่งเมืองนอกเขาเลือกไปเพราะว่าเราแต่งตัวแล้วมันดูสนุก มันทำให้การแต่งตัวเราดูสนุกมากยิ่งขึ้น ให้ดู funny ให้ดูแบบว่าเป็นพื้นที่สำหรับคนสนุก ผมว่าหมวก beanie มันตอบโจทย์ตรงนั้นได้ ส่วนเรื่องถ้าไปต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วผมก็เคยมีนะ แต่เวลาต่างประเทศผมใส่อย่างนี้เลย โอ้แม่งหนาวหู ผมจะอยู่เงี้ยทุกคนเพราะมันหนาวหูเว้ยมันจะเดินอยู่เงี้ยเอออยู่อย่างเงี้ยจะ feeling แบบเยอะกว่านี้หน่อยอาจจะต้องใส่หมวกแต่ว่าถ้าเป็นของไทยอ่ะผมจะใส่ประมาณประมาณนี้พอครับจะไม่ได้ใส่ลึกมากนะครับก็ถ้าใครชอบหมวก beanie แบบนี้นะครับก็สามารถ กดสั่งซื้อในลิงก์ใน description ด้านล่างกันได้นะครับคุณได้หมวก beanie ในราคาไม่ถึงสามสิบบาทแต่ผมได้ค่าคอมมิชชั่นจากคุณด้วยนะครับหรือถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้อยากซื้อหมวก beanie อยากสนับสนุนตีลังกาดูหนังซื้ออย่างอื่นใน Shopee ก็สามารถกดลิงก์หมวก beanie ไปไปหน้าหมวก beanie แล้วครับแล้วก็ไปซื้อสินค้าที่คุณอยากซื้อหรือถ้าใครอยากจะช่วยเหลือตีลังกาดูหนังแบบเขาเรียกว่า Ultimate Level นะครับก็ทำได้โดยการที่ ส่งลิงก์ที่คุณจะซื้อของมาให้เดี๋ยวเรา gen ลิงก์ไปปุ๊บถ้าคุณซื้อผ่านลิงก์นั้นเป็นของสิ่งนั้นปุ๊บผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากร้านค้าด้วยนอกจากได้ค่าคอมมิชชั่นจาก Shopee นะครับก็จะได้ยิ่งได้เงินค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มีหลายๆท่านที่ทักเข้ามาอยากให้ gen ลิงก์ให้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนเป็นอย่างสูงที่สนับสนุนตีลังกาดูหนังนะครับหรือถ้า